อยเชลล์ครับหอยเชลล์หอยเชลล์ครับ
โคตรใหญ่
นี่คือโฮตาเตะนะครับนี่
ใหญ่จริง
ใหญ่แบบใหญ่เหี้ยคุณยายไม่ขายเลยเหรอครับ
ไม่ขายเลยค่ะ
อย่างนี้นี่ถาดนี้เป็นหมื่นแล้วเนี่ยปกติถ้าหอยไม่อ้าทำไงนิก
มีแบงค์พันครับแบงค์พันครับ
ครั้งแรกในชีวิตนะครับโฮตาเตะแบบเป็นๆ
แกะหอย
ครับหวานโอ้มีอีกไหมตลกแดกตลกแดก เกิดมาคุณเคยเห็นหอยปตทใหญ่เท่านี้มาก่อนไหมครับหอยเชลล์ครับหอยเชลล์ หอยเชลล์ครับ
โคตรใหญ่
นี่วัดกับมือ นี่เรากินหอยตามขนาดของนะครับไข่มันชิ้นขนาดนี้ นี่คือโฮตาเตะนะครับนี่
ใหญ่จริง
ใหญ่แบบใหญ่เหี้ยพี่นุชครับพี่นุช
ทำอาหารญี่ปุ่นอยู่ค่ะ
เขาเอาปูขนเอาหอยโฮตาเตะยักษ์ให้เรา เราเอามะละกอมาลูกหนึ่งครับเป็นการแลกเปลี่ยนที่ คุ้มค่าจริงๆนะคุณผู้ชมทางบ้าน
ว้าว
กับข้าวก็คือจะใหญ่ออกมา
ข้าวเต็มเลย
มีแต่กับข้าว
ทักทาย FC นะครับผม
สวัสดีค่ะ
วออีสานวออีสานได้บอนี
เป็นคนอีสานค่ะ อ่ยู่อุดร
สะใภ้
สะใภ้ฮอกไกโด
นี่สะใภ้ฮอกไกโด
จ้า เป็นลูกสะใภ้ฮอกไกโด
มีสามีของ
จ้า
นิกนะครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อโอมิค่ะ
โอมิซัง
จ้า
มันคืออีหยังครับผู้สาว
หอยเชลล์ตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งแล้วเพิ่นก็เอามาปาดเฮ็ดเป็นคำแล้วก็ปิ้งแต่แบบนี้นะ
เอามาปั้น
จ้าจ้าแต่
คล้ายๆอิซากายะย่างไม้
จ้าจ้าแต่ว่าตัวเดียว
ใหญ่มาก
จ้า
อันนี้คือคุณยายให้กินหรือให้ดูครับ
ให้กินค่ะเอาออกมาให้กิน
อ๋อ หัวเราะหน่อยเร็ว ตลกแดกตลกแดกคุณยายไม่ขายเลยเหรอครับ
ไม่ขายเลยค่ะก็คือ
นี่คือแจกนี่คืออย่างนี้นี่ถาดนี้เป็นหมื่นแล้วเนี่ยในบ้านเรา
อันนี้ถาดอันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดไว้ถาดแจกคนแหม่ดันได้มาตะกร้าหนึ่งอย่างเงี้ย แกะแล้วก็ทำความสะอาดลวกอะไรเงี้ยแล้วก็จัดใส่กล่องแบบนี้แล้วก็แพ็คส่งให้เพื่อนให้นั่น
แลกไลน์คุณยายได้ไหมเป็นเพื่อนกัน
เออนะ
อยากเป็นเพื่อนกับคุณยายวันนี้มีแคลรี่ไหมครับแคลรี่
ใช่เลย
ออกกลับไปเมืองไทยหน่อย ว้าวครั้งแรกในชีวิตนะครับโฮตาเตะแบบเป็นๆแกะหอยธรรมดาทำบ่อยครับ
แกะหอย
คนละหอย
ตัวใหญ่มากช่ำๆ
อืม
ก็หวานโอ้ อร่อยมาก number one มีอีกไหม ตลกแดกตลกแดก มาลองดูแกะหอยสดๆนี่มันยังเป็นๆอยู่เลยนะ
ปากมันอ้า ถ้าปากมันไม่อ้ามันก็ยัง
あ、間が。
ปกติถ้าหอยไม่อ้าทำไงนิก
มีแบงค์พันครับแบงค์พันครับ
一気に、で、
พี่เก๋โอ้ย
โอ้แทง
แทงครั้งเดียวเลย
โอ้ มือ
ต้องเฉือนให้เอ็นมันขาด
はい。そしたらこう、これ、ここをつかないで。
โอ้
ดีดีดี
おお、上手。
โอ้
perfect perfect
ここからこういうふうにして。
เลื่อน
แซะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะใช่
うん、うん、
แล้วก็
うん。
ดึง
ดึงไข่ออกมา
はい、ちぎり。
ยาบอกขาดมาแล้ว
อ้าวรู้เลย
เละหมด
ผมว่าผม ไม่เป็นไรครับผมว่าล้างได้ครับล้างได้กินได้ครับ
กินได้กินได้เดี๋ยวล้าง
อีเนาะอีเนาะ
เสียดาย
ใช่ค่ะ ไอ้นี่ที่แกล้างไว้แล้วก็แกก็จะหมัก
กึดกึดเลย
จ้ะ
<laughs> เข้าใจคำว่ากึดกึดเลย
ที่หรือว่ายำอะไรนี่อร่อย
หวานมากเลยอ่ะ
สดเนาะต้องมีขั้นตอนพอไหมจ้ะส่วนสิมาเอาหูหอยออกสิอันนี้ก็เอาทิมเนาะจ้ะนี่อันนี้เพิ่นก็เอาทิมแล้วอันนี้ย่ำว่างเพิ่นจีเอาไปตากแดดพี่แล้วก็เอาไว้กินแต่อยู่ที่นี่ก็ตากแจกคนค่ะ
โอ้นี่ยายแจกหมดเลยอ่ะ
<laughs>